สวัสดีนักเรียนชั้นป .2 ทุกคนค่ะ วันนี้กลับมาพบกับครูทรายอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการวัดน้ำหนักกันค่ะ หรือการชั่งนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักกันก่อนค่ะ ที่นักเรียนเห็นในรูปนี้นะคะ นั่นคือเครื่องชั่งสปริงนั่นเอง นักเรียนเคยเห็นที่ไหนคะ พอจะนึกออกไหมคะ ตามตลาดนะคะ ตามร้านค้าต่างๆ ที่เขามีการซื้อขาย ไม่ว่าจะเป็นขายผัก ขายเนื้อสัตว์นะคะ เขาก็จะมีการชั่งและมีเครื่องชั่งแบบนี้นะคะ ซึ่งถ้านักเรียนไปตลาดเนี่ย นักเรียนจะสังเกตได้เลยว่าจะมีเกือบทุกร้านเลยนะคะ ก็จะมีชั่งสปริงแบบนี้นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะได้มาเรียนรู้ในการอ่านนะคะ น้ำหนักกันนะคะ อีกเครื่องชั่งหนึ่งนะคะ ก็คือเครื่องชั่งแบบชั่งน้ำหนักตัวค่ะ แบบชั่งน้ำหนักตัว ก็จะมีทั้งแบบมีแบบเข็มนะคะ แล้วก็มีแบบตัวเลขด้วยนะคะ นักเรียนน่าจะคุ้นเคยดีนะคะ ในการชั่งนะคะ น้ำหนักที่โรงเรียนนะคะ ซึ่งครูประจำชั้นจะชั่งให้ทุกเดือนเลยถูกต้องไหมคะ ก็จะมีทั้งแบบเข็มแบบตัวเลขนะคะ แบบตัวเลขนี่ก็จะขึ้นมาเลยนะคะ ว่าเราหนักเท่าไหร่นะคะ ส่วนแบบเข็มเราก็ต้องดูนะคะ ว่าชี้ที่เข็มไหนน้ำหนักเท่าไหร่นะคะ นี่ก็คือเครื่องชั่งอีกชนิดหนึ่งนะคะ ค่ะ ซึ่งหน่วยในการวัดน้ำหนักนะคะ นั่นก็คือกิโลกรัม ขีด และก็กรัมค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาอ่านน้ำหนักกันนะคะ เป็นกิโลกรัมกับขีด กิโลกรัมกับกรัมนะคะ ลองมาดูกันค่ะ ค่ะ การวัดน้ำหนักเป็นกิโลกรัมกับขีดนะคะเรามาดูกิโลกรัมกับขีดก่อนนะคะ นักเรียนสังเกตตาชั่งนะคะ ชั่งสปริงที่ครูให้นะคะในรูปนะคะ ซึ่งจะมีเข็มนะคะ ลักษณะจะมีเข็ม1เข็มนะคะ เป็นเข็มยาว1เข็มนะคะ แล้วบนหน้าปัดของชั่งนะคะ ก็จะมีขีดขีดเล็กๆนะคะ ขีดไปแล้วก็มี1นะคะ แล้วก็ขีดไปเรื่อยๆ แล้วก็มี2แล้วก็ขีดไปแล้วก็มี3บางชั่งนะคะ ก็จะมีน้ำหนักเยอะกว่านี้นะคะ แต่ในตัวอย่างนี้จะเป็นชั่งแบบ3กิโลกรัมนะคะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าในรูปแรกนะคะ เข็มนะคะจะชี้ที่ขีดที่1เห็นขีดแรกจะเป็น0ก่อนนะคะ ต่อไปขีดถัดไปก็จะนับเป็น1นะคะ ซึ่งเราจะเรียกว่า1ขีด เวลาชี้ไปนะคะ ก็คือ1ขีด ต่อไปข้าวสาร 2 ถุงเห็นไหมคะก็จะเป็นไปชี้ที่ขีดที่2นะคะก็จะเป็น2ขีดนั่นเองน้ำหนัก2ขีดนะคะพอรูปที่3ชี้ที่เข็มที่3ก็จะเป็นน้ำหนัก3ขีด ต่อไปก็เป็นน้ำหนัก4ขีดเห็นไหมคะไปชี้ที่ขีดที่4และต่อไปขีดที่5ค่ะชี้ที่ขีดที่5นะคะก็จะคือน้ำหนัก5ขีดนะคะซึ่งน้ำหนัก5ขีดเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าครึ่งกิโลกรัมค่ะครึ่งกิโลกรัมซึ่งเมื่อครบ1กิโลกรัมนะคะเมื่อครบ1กิโลกรัมก็จะมีค่าเท่ากับ10ขีดนั่นเอง1กิโลกรัมดูนะคะนักเรียนลองนับขีดไปดูนะคะจนถึง1กิโลกรัมจะพบว่ามีทั้งหมด10ขีดนะคะนั่นแสดงว่า1กิโลกรัมก็คือมีค่าเท่ากับ10ขีดนั่นเองนะคะ1กิโลกรัมเท่ากับ10ขีดนะคะแต่ละขีดนะคะดูดีๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันค่ะรูปแรกนะคะรูปแรกมีข้าวสารอยู่2กระสอบนะคะซึ่งเข็มเนี่ยชี้ไปนะคะ ชี้ไปเนี่ย ผ่าน1กิโลกรัมไปแล้วค่ะแล้วก็ ผ่านไปแล้วก็มีอีกขีดหนึ่งเราจะอ่านยังไงทีนี้ผ่าน1กิโลกรัมไปแล้วเราจะอ่านเป็น1กิโลกรัม1กิโลกรัมแล้วก็มีเพิ่มมาอีก1ขีดนั่นก็คือแสดงว่าข้าวสาร2กระสอบเนี่ยหนัก1กิโลกรัม1ขีดนั่นเองค่ะ ต่อไปรูปที่2ค่ะมีถุงข้าวสารอยู่เยอะแยะเลยนะคะ ผ่าน1กิโลกรัมไปแล้วเหมือนกันค่ะ ผ่าน1กิโลกรัมแล้วเหมือนกันแล้วผ่านไปกี่ขีดมาดูนะคะเราเริ่มนับจาก1ไปนะคะ1ขีด2ขีด3ขีด4ขีดค่ะนั่นแสดงว่าข้าวสารทั้งหมดหนัก1กิโลกรัม4ขีดนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะรูปที่3ค่ะ ตาชั่งนะคะหมุนไปนะคะผ่าน1ไปค่ะเข็มผ่าน1ไปแล้วแล้วก็ไปอยู่ที่ขีดกึ่งกลางระหว่าง1กิโลกรัมกับ2กิโลกรัมนะคะเรามาดูนะคะว่าจะได้เท่าไหร่ ข้อนี้นะคะนั่นก็คือ1กิโลกรัมและนับต่อไปค่ะมีอีกกี่ขีดคะ1 2 3 4 5เห็นไหมคะแสดงว่า ข้าวสารทั้งหมดหนัก1กิโลกรัม5ขีดหรือ1กิโลกรัมครึ่งนะคะ1กิโลกรัมครึ่งนั่นเองนะคะ เพราะอยู่ครึ่งหนึ่งพอดีนะคะระหว่าง1กับ2กิโลกรัม1กิโลกรัม5ขีดหรือ1กิโลกรัมครึ่งนะคะนี่ก็คือการอ่านนะคะ น้ำหนักที่เป็นกิโลกรัมกับขีดนะคะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันต่อค่ะ ดูนะคะ คราวนี้เราจะอ่านน้ำหนักสิ่งของกันค่ะ เด็กผู้หญิงคนนี้นะคะเขาชั่งกุ้งค่ะ กุ้งหนักเท่าไหร่นะ ลองดูนะคะ เข็มเนี่ยผ่าน 2 กิโลกรัมไปแล้วเห็นไหมคะ แสดงว่าต้องหนัก 2 กิโลกรัมแน่นอน แล้วผ่าน 2 ไปอีกกี่ขีดคะ เพราะอยู่ระหว่าง 2 กับ 3 กิโลกรัมเห็นไหมคะ ผ่านไปกี่ขีดเราก็นับเลย 1 2 3 4 5 5 ขีด แสดงว่ากุ้งหนัก 2 กิโลกรัมกับอีก 5 ขีดค่ะ เมื่อครบ 5 ขีดนั่นแสดงว่าเราเรียกอีกอย่างหนึ่งได้ว่า 2 กิโลกรัมครึ่งนะคะ เพราะอยู่ครึ่งหนึ่งพอดีระหว่าง 2 กับ 3 นะคะ 5 ขีดจะครึ่งหนึ่งพอดี ต่อไปค่ะเด็กผู้ชายคนนี้นะคะ ชั่งแตงโมค่ะ ชั่งแตงโม ดูซิเข็มไปอยู่ที่ตรงไหนคะ เข็มอยู่ระหว่าง 2 กิโลกรัมกับ 3 กิโลกรัมค่ะ ไม่ถึง 3 กิโลกรัมแสดงว่ายังเป็น 2 กิโลกรัมอยู่ เราก็นับจาก 2 ไปกิโลกรัมไปสิคะว่ามีอีกกี่ขีด 1 2 3 4 5 6 7 ค่ะ 7 ขีดแสดงว่าแตงโมหนัก 2 กิโลกรัม 7 ขีดนั่นเองค่ะ เป็นยังไงคะ ง่ายไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ การอ่านนะคะ กิโลกรัมกับขีดนะคะ เราจะดูเข็มนะคะ ซึ่งก็จะมีอยู่แค่เข็มเดียวนะคะ ดูว่าผ่านกี่กิโลกรัมไปแล้วนะคะ แล้วขีดนะคะ เราก็ไปดูตำแหน่งที่เป็นกิโลกรัมนะคะ เหมือนแตงโมเนี่ยผ่าน 2 กิโลกรัมไปแล้วนะคะ แล้วกี่ขีดเราก็ไปตั้งต้นจาก 2 กิโลกรัมและนับต่อไปเรื่อยๆนะคะ ว่าเขามีกี่ขีดเล็กๆนะคะ ซึ่งมี 7 ขีด แสดงว่าแตงโมเนี่ยหนัก 2 กิโลกรัม 7 ขีดนั่นเองนะคะ มาดูกันอีกค่ะ เด็กผู้ชายคนนี้ชั่งทุเรียนค่ะ มาดูค่ะ ชั่งทุเรียนค่ะ โอ้โห ทุเรียนตอนนี้นะคะ ผ่านไปกี่กิโลกรัมคะ เข็มผ่านไปกี่กิโลกรัมผ่านไป 3 กิโลกรัมแล้วถูกต้องไหมคะ ฉะนั้นทุเรียนหนัก 3 กิโลกรัมแน่นอน แต่ 3 กิโลกรัม ไม่ตรง 3 เป๊ะๆใช่ไหมคะ ยังมีเกินไปอีก กี่ขีดคะ 1 2 เห็นไหมคะ แสดงว่าทุเรียนเนี่ยหนัก 3 กิโลกรัมกับอีก 2 ขีดค่ะ ต่อไปค่ะ แตงโมค่ะ ขอโทษค่ะ ต่อไปค่ะ ฟักทอง ต่อไปฟักทองหนักเท่าไหร่นะคะ ฟักทองดูนะคะ เข็มผ่านเลขอะไรไปแล้วคะ เลข 4 ไปแล้วนะคะ 4 กิโลกรัมไปแล้ว แต่ไม่ถึง 5 กิโลกรัม แสดงว่า 4 กิโลกรัมแน่นอนนะคะ 4 กิโลกรัมแน่นอน แล้ว 4 กิโลกรัมแล้วยังมีอีกกี่ขีดคะนับไป 1 2 3 4 5 5 ขีดค่ะ แสดงว่าฟักทองหนัก 4 กิโลกรัมกับอีก 5 ขีด ถ้า 5 ขีดเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรคะ 4 กิโลกรัมกับครึ่งหนึ่งถูกต้องไหมคะ ฟักทองหนัก 4 กิโลกรัมครึ่งนั่นเองนะคะ เรียกได้ 2 แบบเมื่อไปตรงกับขีดที่ 5 ขีดนะคะ ต่อไปค่ะเรามาทบทวนตรงนี้สักนิดนึงนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะไปชั่งน้ำหนักแบบกิโลกรัมกับกรัมกันค่ะเมื่อสักครู่นะคะน้ำหนัก1กิโลกรัมจะมีค่าเท่ากับน้ำหนัก10ขีดถูกต้องไหมคะ1กิโลกรัมจะมี10ขีด แล้ว1ขีดเล็กๆนั่นแหละค่ะจะมีค่าเท่ากับ100กรัมค่ะ1ขีดเล็กๆนะคะจะมีค่าเท่ากับ100กรัมนะคะ และ1กิโลกรัมก็จะมีค่าเท่ากับ 1,000 กรัมนั่นเองนะคะตรงนี้นักเรียนต้องจำให้ได้นะคะน้ำหนัก1กิโลกรัมจะมีค่าเท่ากับ10ขีด น้ำหนัก1ขีดจะมีค่าเท่ากับ100กรัมนะคะน้ำหนัก1กิโลกรัมก็จะเท่ากับ 1,000 กรัมนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นักเรียนดูรูปนะคะ คราวนี้เราจะบอก หน่วยเป็นกรัมนะคะนักเรียนเห็นไหมคะกระเทียมหนักช่องว่างกรัมบอกเป็นกรัมนะคะเมื่อกี้ครูบอกไปแล้วว่า1ขีดมีค่าเท่ากับกี่กรัมคะ1ขีดมีค่าเท่ากับ100กรัมค่ะ ฉะนั้นเรามีกี่ขีดคะยังไม่ถึง1กิโลกรัมเลยค่ะกระเทียมนับมาค่ะจาก0นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9มี9ขีดค่ะ ในเมื่อ1ขีดเนี่ยคือ100กรัมแสดงว่า9ขีดนี้ก็คือกี่กรัมคะ900กรัมนั่นเองค่ะ หรือใครจะนับแบบ100กรัม200กรัม300กรัม400กรัม500กรัม600กรัม700กรัม800กรัม900กรัมก็ได้นะคะ มาดูแป้งสาลีกันค่ะแป้งสาลีหนักกี่กรัมมาดูสิคะ1ขีดเนี่ยเท่ากับ100กรัมถูกต้องไหมคะคราวนี้ก็ถามเราเป็นกรัม เริ่มจาก0มาเลยค่ะเราไม่ถึง1กิโลใช่ไหมคะตอนนี้ยังไม่ถึง1กิโลกรัมนะคะเข็มยังไม่ถึง1กิโลกรัมเลยนะแสดงว่าเราต้องดูจาก0นับมาค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8ค่ะมี8ขีดค่ะ8ขีดแสดงว่ากี่กรัมคะ800กรัมนั่นเองค่ะ ง่ายไหมคะ ต่อไปค่ะ คราวนี้มีทั้งกิโลกรัมมีทั้งกรัมค่ะมีทั้งกิโลกรัมมีทั้งกรัมนะคะ ข้าวเหนียวหนักกี่กิโลกรัม เข็มผ่านเลขอะไรไปแล้วคะผ่านเลข2ไปแล้วค่ะ ผ่าน1กิโลกรัมผ่าน2กิโลกรัมไปเรียบร้อยแต่ไม่ถึง3นะคะไม่ถึง3กิโลกรัม แสดงว่าข้าวเหนียวหนัก2กิโลกรัมแน่นอนแล้วนะคะแต่จะกี่กรัมนั้นเราต้องนับต่อไปจาก2กิโลกรัมค่ะว่ามีทั้งหมดกี่ขีดนะคะ1 2 3 4มี4ขีดค่ะแต่เขาไม่ได้ถามเราเป็นขีดนะคะเขาถามเป็นกรัมใช่ไหมคะฉะนั้น1ขีดมีค่าเท่ากับ100กรัมเรามีอีก4ขีดก็400กรัมนั่นเองค่ะ ต่อไปถั่วเหลืองค่ะถั่วเหลืองหนักเท่าไหร่คะถั่วเหลืองเราจะสังเกตว่าเข็มเนี่ยผ่านอะไรไปแล้วคะ ผ่าน1กิโลกรัมไปแล้วค่ะแสดงว่าที่หน่วยเป็นกิโลกรัมเนี่ยเราเขียน1ไปได้เลยนะคะแล้วผ่านไป มีอีกกี่ขีดคะ1ขีดใช่ไหมคะ1ขีด1ขีดเท่ากับกี่กรัมล่ะคะ100กรัมนั่นเองค่ะง่ายไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะแต่นักเรียนต้องจำความสัมพันธ์ให้ได้นะคะ1ขีดเนี่ยเท่ากับ100กรัมนะคะโอเคไหมคะ ต่อไปค่ะเรามาอ่านน้ำหนักจากเครื่องชั่งนะคะ น้ำหนักตัวกันบ้างนะคะว่าอ่านยังไงนะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้นะคะหนักเท่าไหร่เขาถามเป็นกิโลกรัมกับขีดค่ะง่ายมากเลยเพราะเป็นตัวเลขอยู่แล้วเห็นไหมคะ ด้านหน้าจุดนะคะนักเรียนจะเห็นจุดด้านหน้าจุดก็คือ33นะคะ33เนี่ยก็จะเป็นกิโลกรัมนั่นเองแล้วด้านหลังเนี่ย9ก็คือ9ขีดนั่นเองค่ะ ง่ายเลยถ้าเป็นตัวเลขที่เขาบอกมาแบบนี้นะคะเขาจะมีจุดคั่นระหว่างกลางอยู่แล้วนะคะด้านหน้านะคะตัวเลขที่อยู่ด้านหน้าก็จะเป็นกิโลกรัมด้านหลังก็จะเป็นขีดนะคะ ต่อไปค่ะเด็กผู้ชายค่ะกี่กิโลกรัมนักเรียนเห็นเข็มไหมคะชี้ที่เลขอะไรเอ่ย ชี้ที่20ถูกต้องไหมคะฉะนั้นก็น้ำหนัก20กิโลกรัมนั่นเองค่ะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าการชั่งน้ำหนักนะคะไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะให้เราสังเกตที่เข็มนะคะ และดูขีดนะคะขีดตรงหน้าปัดของชั่งนะคะ1ขีด2ขีด3ขีด4ขีดนะคะซึ่งถ้าครบ10ขีดก็จะได้1กิโลกรัมนะคะได้1กิโลกรัมและถ้าหากเราอ่านเป็นกรัมนะคะ1ขีดก็จะมีค่าเท่ากับ100กรัมนั่นเองนะคะนักเรียนค่อยๆดูนะคะ ทีนี้ครูมีงานมามอบหมายนักเรียนได้ทำนะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะในหน้า123 126และ131นะคะดูดีๆนะคะจะมี3หน้านะคะมีหน้า123นักเรียนวงที่เลขหน้าของแบบฝึกหัดไว้เลยนะคะหน้า123หน้า126และหน้า131นะคะ และหน้า131ซึ่งนักเรียนจะได้ฝึกการอ่านนะคะน้ำหนักนะคะที่เป็นกิโลกรัมกับขีดนะคะกิโลกรัมกับกรัมแล้วก็อ่านน้ำหนักตัวนะคะนักเรียนของครูเก่งอยู่แล้วทำได้แน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเมื่อนักเรียนทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้นักเรียนถ่ายรูปนะคะและส่งงานมายังไลน์ส่วนตัวของครูทรายเหมือนเดิมค่ะสำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ